อ่าสวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา เอ่อข้อมูลดิบของบทที่สามนะครับที่ใช้ทำรายงานในวิชา Lab Soil นะครับ มาให้ทุกคนแปลงค่าให้ผมหน่อยนะครับ อันเนี้ยชีตอันนี้นะครับเป็นชีตที่อาจารย์ส่งมาเป็นข้อมูลในบทที่สามนะครับเรื่องการเจาะสำรวจดินนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับง่ายๆนะเราจะได้ชีตมาอย่างนี้แผ่นเดียวนะครับมันจะมีข้อมูลให้เราทำเนี่ยทั้งหมดเอ่อ ห้าเอ่อหกเจ็ดช่องนะครับเจ็ด เจ็ดช่องตารางนะครับอ่าโอเคนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะกำหนดก่อนนะครับคือดูนะครับข้างบนเนี่ยตารางข้างบนเนี้ยนะครับกับตารางข้างล่างเนี้ยมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันเลยนะครับใช้วิธีการเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะกำหนดให้ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นอะไรนะครับอ่ะผมกำหนดนะครับอันนี้เป็นช่อง ช่อง A นะครับ A นะครับ B นะครับ C นะครับ D แล้วก็ E นะครับแล้วก็ F นะครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำข้อมูลนี้กันนะครับข้อมูลช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องนี้นะครับนะช่องนี้ นี่นะครับช่องนี้เราจะทำอันนี้กันนะครับนะอ่าโอเคทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ว่าเวลาตัวเลขเนี่ยนะครับที่อาจารย์เขาให้มาเนี่ยนะตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนเป็นเลขท้ายของเราอย่างเช่น ถ้าของเราลงท้ายด้วยของผมลงท้ายด้วยหนึ่งหกนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น สี่ห้า สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่งหก นะครับนะของของใครลงท้ายด้วยอะไรก็ไปเปลี่ยนเป็นตามนั้นนะครับนะถ้าเกิดเปลี่ยนตัวเดียวถ้าเป็นเลขตัวเดียวก็จะเป็นตัวสุดท้ายแต่อันนี้เป็นสองตัวหมดเลยนะไม่เป็นไรนะครับอ่ะดูนะครับ เราจะหานะครับ ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่อง D นะครับเราจะหาช่อง D นะครับก็คือ mass of wet soil นะครับ mass of wet soil ก็คือเอ่อดินเปียกนะครับก็คือวิธีการก็ให้เรานะครับ เอา เอ่อ เจ้า mass of wet soil เนี่ยนะครับ A นะครับมาลบกับ C นะครับนะ จะได้ D นะช่องนี้นะครับช่อง D นะผมเขียนไว้นี้นะ A ลบกับ C นะครับอ่ะมาคำนวณกันนะครับ ปึ๊บนะครับ A ลบ C สี่สิบห้าจุด เก้าสองสอง ลบ ยี่สิบจุด หนึ่งสามสอง เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า นะครับนะ โอเคต่อมาช่อง E ช่อง E เอา เจ้าเขาหา die ใช่ไหมครับก็คือ die ก็เอาช่อง B นะครับนะแนว B เนี่ยมาลบกับเจ้า C เหมือนกันนะครับเพราะว่า C เป็นกระป๋องนะครับเอากระป๋องออกนะครับนะ ค่าที่ได้ก็เป็น สามสิบแปดจุดหกสองสอง ลบ ยี่สิบจุดหนึ่งสามสอง เท่ากับ สิบแปดจุดสี่เก้า สิ แปดจุดสี่เก้า เขียนสวยๆก่อนนะครับ แปดจุดสี่เก้า นะครับนะอ่ะช่องสุดท้ายช่อง F นะครับคือหา water content water content เนี่ยมันคือเหมือนความชุ่มชื้นน่ะนะครับความชุ่มชื้นอัตราน้ำในดินนะครับนะหาได้โดยดูนะครับอันนี้จะซับซ้อนนิดนึง เอา A นะครับ A ลบ B นะครับส่วนด้วย B ลบ C แล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ water content จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ตัวนี้นะครับนะอ่ะเอาเลย A ลบ B อ่ะผมแทนในในช่อง เอ หนึ่ง นะก็จะเป็นอย่างนี้ สี่สิบห้าจุดเก้าสองสอง นะครับลบนะครับลบ สามสิบแปดจุดหกสองสอง นะครับส่วนด้วยนะครับ สามสิบแปดจุดหกสองสอง ลบ ยี่สิบจุดหนึ่งสามสอง แล้วก็คูณหนึ่งร้อยนะครับนะวิธีการในเครื่องคิดเลขก็ถ้าจะเป็นเครื่องที่มันมีเศษส่วนอยู่แล้วก็ให้กดเศษส่วนก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ข้างบนก็คือ สี่สิบห้าจุดเก้าสองสอง นะครับลบ สามสิบแปดจุดหกสองสอง นะครับแล้วก็กดลงข้างล่างนะครับสามสิบแล้วก็พิมพ์ สามสิบแปดจุดหกสองสอง ลบ ยี่สิบจุดหนึ่งสามสอง นะครับแล้วก็กดปุ่มข้างขวาแล้วก็คูณหนึ่งร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นนะครับสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าจุดนะครับสี่แปดศูนย์นะครับสี่แปดศูนย์อะไรก็ช่างมันนะครับเราไม่ปัดก็ได้นะครับปัดหรือไม่ปัดก็ได้นะครับตอบแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้นะครับมาให้ผมนะครับแล้วเขียนชื่อมาด้วยว่าอันนี้ของใครนะครับนะของพี่สาธิตของพี่เจมส์นะครับนะเขียนมาเขียนชื่อเลขที่มาผมจะได้เอาไปให้ประกอบกับให้น้องๆที่เขากำลังเขาคัดบทที่สามเสร็จแล้วนะครับบทที่หนึ่งบทที่สองไม่ต้องทำแล้วนะครับผมทำไว้ให้ละขอขอบทที่สามมาเดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างบทที่สี่ให้ทุกคนทำส่งมาให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อข้อมูลมันเยอะแล้วทุกคนมีเก้าคนผมทำไม่ทันจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ